ความดันไขมันเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดหัวใจตีบทำมารุนมาแล้ว 4-5 ปีแล้วก็สว่าจะดีขึ้นก็เดินสายคล่องกันต้องสารลูกสาว
โอ้ยเคยจับเสียงเลย
ด้วย
ติดเตียงอะจ้ะ
ติดเตียงเลย
ใส่แพมเพิร์สป้อนน้ำป้อนข้าว
แล้วใครเป็นคนซื้อเบอร์หนึ่งให้แกกินอ่ะ
แกดูในโทรทัศน์นะคะแกก็กินมาก็เรื่อยมาจ้ะจนแบบแกเดินคนเขาก็มาเยี่ยมเขาก็แบบว่าตกใจอะค่ะหันมามองอีกทีนึงเขาบอกว่าใช่หรือเปล่าตอนมาเยี่ยมเหมือนแบบแกจะแบบไม่รอดด้วยจ้ะ
เหมือนจะเสียแล้ว
ใช่คนเขาเห็นเขาบอกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ
เบอร์หนึ่งสมุนไพร ภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
ชื่อตามบัตรก็ได้ครับ
ทวีต่ำ
ทวี อีตำ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
66
66ก่อนที่จะทานเบอร์หนึ่งนี่ป๋าเป็นโรคอะไรครับ
ความดัน
ความดัน
ไขมัน
ไขมันด้วย
เส้นเลือดสมองตีบ
เส้นเลือดสมองตีบ
ครับเส้นเลือดหัวใจตีบ
หัวใจตีบ
ครับทำมารุนมาแล้ว
อ๋อทำบอลลูนมาแล้ว
สี่เส้นสี่เส้น
อาการเป็นยังไงครับที่ว่าเส้นเลือดสมองตีบ
ก็อ่อนเพลีย 4-5 ปีแล้ว
รู้จักเบอร์หนึ่งได้ไงครับ
ดูในโทรทัศน์เลย
ดูโทรทัศน์
ครับ2 ปีกว่าแล้วสิก็ว่าจะดีขึ้นก็เดินสายคล่องกันต้องสารลูกสาว
เลย นี่ พี่เขาเล่าอ่ะบอกว่าแกเดิน นอนติดเตียงอยู่ตั้งนาน
หลายเดือนนะจ๊ะ
หลายเดือน <laughs> เดินแกเดินเหมือนไม่คนไม่ป่วยเลยนะ
ระดับน้ำตาลในเลือด
เดินอย่างไวอะดูดิ
ทำไงกันเนี่ย น้ำตาลต่ำทำไงเนี่ย
โอ้ยเคยจับเสียงเลย
แล้ว เดินอย่างคล่องอ่ะ 4,000 3,900วันนี้ผมมาส่งเองผมลดให้ แต่มันจะมี ถ้าสมัครระบบซื้อผ่านระบบอะนะ เดี๋ยวจะมีเงินกลับมาหาเราด้วย เดี๋ยวให้พี่นี่พี่โตเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด เดี๋ยวเขาจะดูแลให้ โอเค
เป็นลูกสาวจ้ะ
เป็นยังไงอะครับตอนนั้นที่แกเป็นเส้นเลือดสมองตีบอะ
หนูสังเกตดูอะแกช้าลงแกทำอะไรแกก็ช้าลงมือไม้แกช้าลงอะจ้ะ
อ๋อฮะ ตอนนั้นตีบอย่างตีบแล้ว
ตีบยังไม่รู้ยังไม่ได้พาไป เข้าอุโมงค์สแกนเขาเรียกอะไรนะสแกนสมองอะค่ะเวลาแกแปรงฟันอะแกก็ช้าลงอะจ้ะ
อืม
จะหยิบจะจับอะไรจะป้อนข้าวแกก็ช้าแล้วจะแบบแม่มือแกจะสั่นนะคะ
อ๋อแล้วก็เลยพาไปตรวจ
จ้ะ ใช่ค่ะพาไปตรวจก็
อ๋อ
หมอเขาบอกว่า สมองเส้นเลือดตีบค่ะ
อ๋อแล้วรักษายังไงครับตอนนั้น
ตอนนั้นกินยาโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยค่ะแกก็เริ่มช้าช้าลงช้าลงจน ปี59อะจ้ะ
อือฮึ
แกก็นอนติดที่นอนนอนติดเนี่ยติดเตียงอะจ้ะ
ติดเตียงเลย
ใช่จ้ะ
เดินไม่ได้เหรอครับ
ใช่จ้ะใส่แพมเพิร์สป้อนน้ำป้อนข้าว
โอ้นี่แกเป็นหนักนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนซื้อเบอร์หนึ่งให้แกกินน่ะ
ก็แกดูในโทรทัศน์นะคะ
อ๋อแกซื้อของแกเองเลยนะ
ค่ะแกดูในโทรทัศน์แล้วแกก็ให้หนูซื้อ
อ๋อ
หนูก็ซื้อให้แกก็กินมาก็เรื่อยมาจ้ะจนแบบแกเดินแกก็ แบบเหมือนแบบมันมีแรงมีกำลังอะจ้ะ
แล้วดีใจกันไหมคนที่บ้าน
ดีใจค่ะแล้วคนอื่นที่เคยมาเห็นที่เคยมาเยี่ยมแกอะค่ะเขาก็บอกว่า
อา
ตอนแกเดินแต่ก่อนตอนแกเดินไม่ได้อะคนเขาก็มาเยี่ยมเขาก็แบบว่าตกใจอะค่ะพอมาเห็นอีกทีนึงแกเดินออกไปบนหัวถนนแกเดินออกกำลังอะค่ะ
อ้อ
คนที่เคยมาเยี่ยมเขาก็หันมามองอีกทีนึงเขาบอกว่า ใช่หรือเปล่าว่าเป็นแกเขาบอกว่าตอนมาเยี่ยมเหมือนแบบ
<chuckles>
แกจะแบบไม่รอดด้วยจ้ะ
เหมือนจะเสียแล้ว
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
โอ้โฮ
<chuckles> จ้ะเขาก็พูดกันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถามว่ากินยาอะไรหนูก็เลยบอกว่า
เออ
ไม่แน่ใจเพราะว่าพาไปหาหมอก็หลายหมอแต่ว่ามันเป็นหมอของ
อา
เขาเรียกอะไรนะคะหมอของแขกอะ
ครับผม
คิดว่าไปโดนอะไรมามั่งก็พาไปหลายหมอแต่ที่กินยาหลักๆก็คือเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยจ้ะ
อา แล้วแกเก็บกล่องไว้ที่กินไว้อะ
หนูทิ้งไปหมดแล้ว
มันรกอะเนาะ
ใช่หนูก็ทิ้งไป
เออๆ
ค่ะ
อ๋อแล้วดีใจกันเลยเนาะจาก
ค่ะ
อันนี้
นั่นแหละ
คือจากฟังที่แกเล่าแกแบบแกเล่าแบบนิ่งๆอะนะ
แกเหมือนแบบถามอะไรแกก็ตอบอะจ้ะ
เออแกไม่ได้ตื่นเต้นแต่ว่าคนอื่นที่เห็นน่ะมันตื่นเต้นกับแกเนาะ
ใช่ไหมคะ ใช่ จ้ะใช่จ้ะใช่คนเขาเห็นเขาบอกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ เขาตกใจกันเขาบอกจากมาเยี่ยมแบบเดินไม่ได้
แล้วเขาถามหากันไหมว่าเฮ้ยตัวยาตัวนี้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอัมพฤกษ์ หนูก็บอกไปว่าก็กินพ่อเขาดูในโทรทัศน์แหละหนูก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันคือยามาจากไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าสั่งให้เขาหน่อยเขาอยากกิน
อา ครับ อืม
จ้ะ จากแต่ก่อนที่เขากินตัวอื่นมาเขาก็กินได้แป๊บเดียวเขาก็ไม่กินกินได้แค่เดือนสองเดือนเขาก็ไม่เอามีตัวเนี้ยแหละค่ะที่กินนานมาก
อืม อาๆๆ อ๋อพอกินแล้วดีอะนะเขาก็เลย
เขาบอกกินใช่ค่ะนั่นแหละ
เฮ้ย
เขาก็สั่งมาตลอดอะค่ะเขาก็ให้หนูสั่งมาตลอด
พี่คิดได้เก็บภาพตอนที่แบบแกนอนติดเตียงไหม
ไม่ได้เก็บไว้เลยค่ะโอ้ยตั้งแต่ปี
อืมเสียดาย
59 60 60ค่ะ
อ๋อแล้วคนอื่นมีใครถ่ายไหม
ปี6 ปลายปี59ธันวาแล้วมาเจ็บ60ใช่ค่ะมาเจ็บหนัก60
อืมๆ อืม
นั่นแหละค่ะแล้วนี่65แล้วอะ
เออๆๆสุดยอดเลย
ค่ะ
คือทุกคนในครอบครัวรู้หมดเนาะว่ากินทานเบอร์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
โอเคๆขอบคุณมากครับ
นี่ค่ะแล้วก็มีอีกบ้านหนึ่ง
เออ
เขาให้พี่ไปที่เขากินอยู่อะค่ะหลังจากจบบ้านหนูไปแล้วหนูพาไป
ได้ ได้ๆๆเดี๋ยว ได้เลยๆ
ผัวแกเขาบอกว่าเอามาเอามากูอยากเจอเขา
เอาจริงเปล่า
ใช่ค่ะผัวเขานอนนอนยิ่งกว่าพ่อหนูอีกเขากินอยู่
อ๋อก็ดีขึ้น
ค่ะเขาบอกว่าหลังจากเนี้ยหลังจากจบบ้านหนูไปอ่ะ ให้พาไป
อืม
ไหนๆเขามาแล้วไหนๆหนูก็บอกว่าเขามาบ้านนี้แล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะพามาเขาก็บอกได้ได้ได้หนูแล้วหนูแล้ว
แต่คนที่ทานเนี่ยเขาบอกเขาอยากเจอผม
ใช่ค่ะพ่อเขาอะ
อืมอ๋อโอเคๆ
จ้ะ นั่นแหละเดี๋ยวว่าเสร็จบ้านหนูกี่โมงก็เดี๋ยวหนู
ได้เลยๆเดี๋ยวไปกัน
พาไปจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
แล้วตอนนั้นน่ะที่ป๋าเป็นหนักๆอะมะเป็นยังไงบ้างตกใจไหม
ตกใจ
เป็นหนักไหมเครียดไหมครับตอนนั้น
เครียด
สัมภาษณ์หน่อยอยากสอบถามมะไม่กินเบอร์หนึ่งอะมันหายนะช่วยได้นะแต่แล้วก็ดีขึ้นนี่ดีใจไหม
เขา ก็ดีขึ้นเรื่อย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 มานึกว่าแกไปแล้วเออโห เล่นเอาเย่
ตอนนั้นอารมณ์เป็นยังไง
แกก็ว่า ไม่อยู่แล้วแกนะแกพูด
แกบอกอะนะ แล้วมัดเศร้าไหมตอนนั้น
แกบอกว่าแกไม่อยู่แล้ว
เศร้าไหม
ฮะ
เศร้าไหมตอนนั้น แล้วก็มัดก็รู้สึกเหมือนกันว่าแกไม่น่าจะอยู่แล้ว
เออ เขาก็พูด แล้วว่าเขานั้นไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
คนจะมากันเต็มบ้านเลย
แล้วมัดร้องไห้ปะ
ฮะ
ตอนนั้นร้องไห้ไหม
ทำใจ
ทำใจ เออ
ทำใจ
สงสารแกไหม
คนจะมากันเต็มบ้านเลย
เอ้าเหรอ เหมือนเตรียมตัวจะมาส่งแกแล้วอะไรเงี้ยนะ
มาดูแก บางคนก็ว่าไม่รอด
เออ เขาพูดตรงๆเลยนะ
บางคนก็ว่าไม่รอด บางคนก็ว่า
ก็คงตรวจมากแหละดูแล้วอ่ะใช่ไหม
ดูแล้วดูในสายตาเขานะ
อืม
บางทีเขาว่าไม่รอดแล้วเขาว่า
อืม
ไม่รอดแล้ว
โอ้แต่รอดมาได้ขนาดนี้นะ
แกเดินไม่ได้
อ่า
มือคดข้าวก็ไม่ได้
อ่า
ป้อนข้าวเองก็ไม่ได้
ติดเตียงเลยเนาะ
ติดเตียง
ติดเตียงอยู่ประมาณกี่เดือน
โอ้โห หลายหลายว่าหายมานะ
อ่า
ป้อนข้าวเองได้ อาบน้ำก็อาบเองได้
อ๋อเข้าห้องน้ำได้เองได้
เข้าน้ำได้ ถ้าไม่มีคนนะเขาจะไม่เข้า
อ่า กลัว
เขากลัวล้ม
อ๋อ
แกหลายเรื่อง
ไหนเรื่อง <laughs> แต่ตอนนี้แข็งแรงขึ้นเยอะเนาะ โอเค ขอบคุณครับ ตอนแกป่วยเป็นยังไงบ้าง
เดินไม่ได้ตัวแข็งติดเตียง
จะมาเยี่ยมแกทุกวัน
อัลลอฮ์ไปหาหมอหามันไปอ่ะหามขึ้นหามลงอ่ะ
หมอ มาเยี่ยมหนังแกเนี่ยหมอมานะหมอมาเยี่ยมแกผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย
แต่ณเวลาเนี่ยแกเยอะนะแกฟื้นเยอะเลย ตอนนี้เห็นเขาดีขึ้นเยอะอ่ะแต่ก่อนแกเดินไม่ได้เลยอ่ะ